พี่ปิงปลามากินข้าวเหรอ ปลามากินข้าว ไหนดูซิไปไหนหมดละ โอ้โห ปลามากินข้าวครับผม
บ้า
ปลา ไหนมาดูสิมีปลากี่ตัว one two three อุ้ยปลามากินข้าว โอ้ปลามันกินข้าวใหญ่เลย โอ้มีหอยด้วยนะ หอยก็มี นี่ ว้ามีปลาเล็กๆปลาน้อยเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมพี่ปิง
หอย
ฮะ มีปลาเยอะแยะเลย ปลา เลี้ยงปลาเหรอโอ้ยพี่ปิงจับอะไรลูก หอย หอย หอย
หอย
ฮะ หอยเหรอ ใช่ไหม ใช่เปล่า ใช่
หอย
หอยอย่าไปจับมันลูกอย่าไปจับมัน
หอย
ดูปลาสิ อุ๊ยปลามาหาหอยอุ๊ยทำอะไร จะเกิดอะไรขึ้นนะ อุ๊ยทำยังไงต่อล่ะ ฉันจะกินเจ้าหอยออกไปไกลๆเลยนะ ฉันกำลังจะกินข้าวอุ๊ยปลาจะทำยังไงต่อไปนะโอ้ยฉันดูดก่อนฉันดูดก่อนเฮ้ยฉันไปแล้วฉันตกใจหมดเลย อุ๊ยอุ๊ยฉันมาจะขึ้นไปมาอีกแล้วขึ้นไปมาอีกแล้ว อย่าเอามือจับอย่าเอามือจับสิ เห็นไหมปลามันกลัวลูกถ้าเราเอามือจับมันนะมันจะกลัวเรา เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นมา
นั่น
เจออะไรครับ หอย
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 โอเค โอเคพี่ปิง bye bye กัน bye bye